ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อ ยังคงร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณหมอก็ได้บอกถึงลักษณะของอาการ วิธีการสังเกตในเบื้องต้นกันไปแล้วล่ะ แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเสี่ยงถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อที่มันอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าคนที่มีภูมิต้านทานปกติ หรือว่าในวัยปกติเนี่ยนะคะ ซึ่งภูมิต้านทานของกลุ่มเสี่ยงก็อาจจะน้อยกว่านะคะ ก็ทราบไปแล้วมีสี่กลุ่มด้วยกัน แต่ทีนี้มาในส่วนของขั้นตอนการรักษาค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นคนที่ภูมิต้านทานแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงวิธีการรักษาแตกต่างกันไหมคะ
ครับแตกต่างกันครับการรักษาหลักๆนี่จะมีอยู่สามอย่าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือการรักษาทั่วๆไปอย่างเช่นทานยาลดไข้ทานยาลดน้ำมูกทานยาแก้ไอและให้พักผ่อนอันนี้ทุกคนทุกกลุ่มต้องทำเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าการไม่พักผ่อนนี่จะทำให้อาการรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อันที่สองคือการรักษาตามอาการถ้าเมื่อไหร่มีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นปอดบวม
ค่ะ
นะครับหรือว่าอาการรุนแรงทางสมองอื่นๆเนี่ยก็ต้องมีการรักษาเฉพาะอาการอย่างเช่นการให้ออกซิเจนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับอันสุดท้ายซึ่งสำคัญมากก็คือการให้ยาต้านไวรัสปัจจุบันนี้เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่าที่เรารู้จักเนี่ยมียาต้านไวรัสในการรักษาเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงทั้งที่พูดไปสี่กลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่จะต้องได้รับยาต้านไวรัสทันทีนะครับประการที่สองถึงแม้ไม่ใช่อยู่กลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ถ้าอาการภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ดีขึ้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ต้องได้รับยาต้านไวรัสในการรักษาเพราะพบว่าการให้ยาต้านไวรัสเนี่ยจะทำให้การดำเนินการของโรค สั้นลงแล้วก็อาการจะไม่รุนแรงรวมทั้งลดการเสียชีวิตได้ครับผม
ค่ะนะคะจริงๆแล้วในส่วนของการรักษาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราเราทราบเบื้องต้นแล้วล่ะว่าช่วงนี้ไม่สบายแล้วก็อาจจะมีอาการไข้สูงนะคะแล้วก็มีน้ำมูกใสๆนี่นะคะปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามร่างกายต่างๆไปพบแพทย์ต้องสักกี่วันนะคุณหมอหรือหรือว่าถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาการแบบนี้เนี่ยไปพบแพทย์เลยดีกว่าหรือว่าต้องรอดูอาการก่อนเพื่อความชัดเจนแน่ใจ
ครับ อันที่หนึ่งถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสี่กลุ่มเนี่ยแนะนำว่าไปพบแพทย์ทันทีเลย
ไม่ต้องรอเลย
ไม่ต้องรอเลยให้คุณหมอเขาดูอาการแล้วก็วินิจฉัยแต่ถ้าเป็นคนแข็งแรงหรือก็อยู่นอกสี่กลุ่มนี้นะครับหนึ่งก็คือถ้าในสี่สิบแปดชั่วโมงหลังเริ่มมีอาการไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องไปพบแพทย์อันที่สองก็คือว่าถ้าสมมติมีอาการรู้สึก
ต้องไปละ
รับประทานอาหารไม่ได้เลย
ค่ะ
เหนื่อยเพลียมากอันนี้ก็ไม่ต้องรอสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับไปพบแพทย์เลยเพื่อให้การดูแลรักษาวินิจฉัยทันทีนะครับนั่นจะมีอยู่สองกรณีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะมาถึงการป้องกันดีกว่าใครๆก็ไม่อยากเป็นแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะคะนอกจากว่าร่างกายเรามันจะดูห่อเหี่ยวไม่แข็งแรงละจิตใจเราก็รู้สึกไม่สบายด้วยนี่นะคะต้องทำยังไงคะคุณหมอวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากโรคนี้ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องของการป้องกันนี้ต้องย่อมดีกว่าการรักษาแน่นอนนะครับการป้องกันก็มีอยู่สองอย่างหลักๆอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของสุขอนามัยทั่วๆไปอย่างที่เราทราบว่าการติดเชื้อเนี่ยเกิดจากการสัมผัสกันโดยตรงเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คืออย่าไปสัมผัสคลุกคลีกับคนป่วยนะครับแต่ถ้าจำเป็นมีคนในบ้านป่วยแล้วพบบ่อยเลยการป่วยจะเริ่มที่คนในบ้านแล้วก็ติดอีกคนหนึ่ง่
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือการใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากป้องกันโรคอันนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดคิดว่าการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคไม่เข้าสู่ตัวเราบอกอันนั้นไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าตัวเชื้อโรคเนี่ยตัวมันเล็กกว่ารูของหน้ากากอนามัยเยอะมากเลยมันเข้าได้เพียงแต่การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยต้องใส่ให้คนป่วย
อืม ค่ะ
เพราะเวลาเขาไอเขาจามนะครับน้ำมูกน้ำลายที่มีเชื้อโรคจะติดอยู่ตรงหน้ากากอนามัยก็จะไม่แพร่กระจายโรคให้คนอื่นนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งอย่าไปสัมผัสคลุกคลีกับคนป่วยอันที่สองคือคนป่วยเนี่ยให้ใส่หน้ากากอนามัยนะครับทั้งที่บ้านหรือว่าที่มาออฟฟิศนะครับจะเจอบ่อยเวลาออฟฟิศเนี่ยคนระบาดทีหนึ่งก็ไปติดคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่นที่ป่วยใส่หน้ากากอนามัยแล้วมาทำงานก็จะช่วยลดการแพร่กระจายไปคนอื่นได้อันที่สามคือการล้างมือบ่อยๆอย่างที่เรียนนะครับเชื้อมันจะติดในมือแล้วเข้าสู่ตัวเราเพราะฉะนั้นการล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดการสัมผัสโรคได้และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการฉีดวัคซีนป้องกัน
อืม ค่ะ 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 ใช ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับก็จะมีอยู่สองมาตรการก็คือมาตรการสุขอนามัยทั่วไปแล้วก็การฉีดวัคซีนป้องกันก็คงเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า
ค่ะ
กลุ่มที่ทางกระทรวงสาธารณสุขให้ความห่วงใยเป็นที่สุดก็คือสี่กลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังเด็กเล็กและก็คนท้องนะครับกระทรวงสาธารณสุขจัดวัคซีนฉีดกลุ่มในการป้องกันสี่กลุ่มนี้นะครับทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
สามจุดห้า ล้านโดสนะครับก็สามารถไปฉีดได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมโดยสามารถไปติดต่อที่โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านท่านนะครับท่านอยู่อำเภอไหนเคยรักษากับคุณหมอคนไหนก็ไปปรึกษาดูว่าพร้อมจะฉีดวัคซีนหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นครับผม
คือไปรับบริการวัคซีนได้ฟรี
ฟรีครับผม
นะคะ ในส่วนของสถานพยาบาลของรัฐทั่วประเทศเลย
นะ ของรัฐ ทั่วประเทศครับ
ซึ่งที่ผ่านมา หนึ่ง พฤษภาคมก็มีพี่น้องประชาชนไปไปไปรับการบริการแล้วใช่ไหมคะ
ฉีดหลายหมื่นคนแต่คงเรียนว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยากให้การฉีดวัคซีนเนี่ยเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าเราพบว่าปีนี้น่าจะระบาดเยอะถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังคนไปฉีดยังค่อนข้างน้อยอยู่ก็คงเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านอยู่ในสี่กลุ่มนี้นะครับก็รีบไปติดต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับเพื่อให้คุณหมอเขาจัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้ก็จะปลอดภัยที่สุดครับผม
ค่ะ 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 ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสี่กลุ่มนี้ล่ะคะคุณหมอ
ก็จะใช้มาตรการทั่วไปอย่างที่เกริ่นตอนต้นนะครับทั้งเรื่องของการล้างมือนะครับทั้งเรื่องของไม่คลุกคลีกับคนป่วยแล้วก็ถ้าเจ็บป่วยก็รีบไปพบคุณหมอเขาก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ หรือว่าจะไปฉีดวัคซีนไว้กันไว้ก่อนได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับถ้าสมมุติท่านไม่อยู่ในกลุ่มสี่กลุ่มนี้และอยากฉีดก็อาจจะปรึกษากับโรงพยาบาลอื่นที่ก็อาจจะมีวัคซีนในการจัดบริการให้ครับผม
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะ ทีนี้อยากให้คุณหมอแนะนำเรื่องราวของการใช้หน้ากากอนามัยสักนิดนึงค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยที่เราเห็นอยู่มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ครับ
แบบไหนที่มันจะป้องกันได้ดีที่สุดในส่วนของผู้ป่วย เวลาเรามีผู้ป่วยเป็นไข้หวัดอยู่ที่บ้านละ
ครับ
ที่มันจะสามารถป้องกันได้ที่เชื้อโรคมันจะไม่เล็ดลอดออกมาคุณหมอ
หน้ากากอนามัยหลักๆก็จะมีสองแบบแบบที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะซึ่งหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับอาจจะสี่ชิ้นห้า
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบบาทอะไรก็ว่ากันไปก็สามารถใช้ได้
อันนี้ใช้ได้เหมือนกันอ๋อ
ใช้ได้นะอีกอันนึงก็เป็นแบบผ้า
ค่ะ
แบบผ้านี่สามารถซักแล้วไปตากแดดแล้วเอามาใช้ใหม่ได้แต่แบบผ้านี่จะหาซื้อยากสักหน่อยนะครับก็คงแนะนำว่าแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นคนป่วยใช้นะครับท่านที่ป่วยแล้วถ้าจะต้องจำเป็นจะต้องไปชุมชนอย่างเช่นไปทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อแสดงความห่วงใยไม่เอาเชื้อโรคไปฝากเพื่อนร่วมงานอันนี้ก็จะปลอดภัยกันทุกคนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนมีคำถามหรือว่าข้อมูลข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถที่จะกดโทรศัพท์ไปสอบถามที่กรมควบคุมโรคได้ใช่ไหมคุณหมออยากให้คุณหมอบอกหมายเลขนิดนึงค่ะ
ใช่ครับเรากรมควบคุมโรคก็มีสายด่วนกรมควบคุมโรคนะครับหมายเลขหนึ่งสี่สองสอง
ค่ะ
ก็สามารถสอบถามเกี่ยวกับพวกโรคติดต่อหรือโรคภัยไข้เจ็บได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ยินดีให้ให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาต่างๆครับผม
ค่ะ คือไม่ใช่เฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่โรคเดียวนะคะ
ใช่ครับ
หลายๆโรคด้วยนะคะทีนี้อยากให้คุณหมอเนี่ยได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ
ช่วงเวลานี้พอได้ยินข่าวมาแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็เกิดความเป็นกังวลค่ะคุณหมอ แต่ว่าให้คุณหมอฝากเตือนดีกว่า
ครับก็คง
อาจจะต้องไม่ประมาทนะคะ
คงไม่ต้องตระหนกนะครับเกี่ยวกับข่าวคราวเรื่องของโรคระบาดเพราะมันจะมาเป็นตามฤดูกาลแล้วแต่อยากให้ตระหนักนะครับว่าเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยเองหรือมีญาติพี่น้องป่วยนะครับก็ต้องดูแลนะครับโดยเฉพาะอาการสำคัญอย่างเช่นถ้ามีอาการมากแล้วใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ดีขึ้นก็ต้องรีบไปพบแพทย์หรือถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนสี่กลุ่มย้ำอีกทีหนึ่งก็ให้รีบไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อรับการฉีดวัคซีนหรือว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยนะครับอยู่ในสี่กลุ่มก็ต้องรีบไปพบคุณหมอทันทีเพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปครับผม
ค่ะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดว่าไม่ป่วยน่าจะดีที่สุดนะคะการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันค่ะที่เหมือนเหมือนกับว่าเวลาเราจะป่วยอะไรเงี้ยถ้าเราภูมิคุ้มกันเราดีเนี่ยอาการป่วยเรามันก็จะลดน้อยลงแล้วก็หายได้เร็วขึ้นฝากคุณหมอย้ำเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับก็คงในช่วงหน้าฝนนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพอย่าไปตากฝนให้ร่างกายเปียกนะครับถ้าเสื้อผ้าเปียกก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่แห้งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าสโลแกนของกระทรวงผมก็จะว่าหลายท่านจำได้กินร้อนช้อนกลางล้างมือก็ยังใช้ได้แล้วก็เป็นสูตรในการป้องกันเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่แต่จะเสริมเสริมในเรื่องของหน้ากากอนามัยแล้วก็ถ้าเจ็บป่วยก็หยุดงานอย่าไปพักผ่อนนะเพื่อไม่ให้โรคแพร่กระจายรวมทั้งท่านร่างกายท่านได้พักผ่อนด้วยครับ
ค่ะ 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 คือเราต้องอย่าฝืน
อย่าฝืนครับผม
พอถ้ารู้ตัวว่าเราป่วยเนี่ยเราอาจจะต้องหยุดพักเพื่อที่จะหยุดการแพร่เชื้อ
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดเรายิ่งฝืนไปเนี่ยนอกจากว่าเราจะป่วยมากขึ้นแล้วยังเป็นการแพร่เชื้อ
แพร่เชื้อให้คนอื่นด้วย
ส่งต่อในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากได้ด้วยคราวนี้ก็อาจจะป่วยกันเยอะมากขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตามนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมทำจิตใจให้สบายและถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องราวของโรคต่างๆหรือว่ามีข้อมูลสงสัยต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคติดต่อก็สามารถที่จะกดโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สายด่วนของกรมควบคุมโรคนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะคะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับท่านรองอธิบดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ